เฮาเลี้ยงหนูแบบใดนะครับเนาะเฮาถึงสิสามารถเลี้ยงชีพได้นะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับเลี้ยงหนูนะครับก็เลี้ยงชีพได้บ้างนะครับก็เป็นภาระบ้างนะครับเนาะเฮาอาจจะเริ่มต้นผิดบ่นะครับเนาะเฮาก็ลองไตร่ตรองเบิ่งนะครับผมก็จะยกหัวข้อให้นะครับเนาะแล้วเฮาก็ลองไตร่ตรองเบิ่งเด้อนะครับเนาะหนึ่งนะครับก็คือสายพันธุ์นะครับเป็นหยังก็คือต้องยกถึงสายพันธุ์นะครับเนาะสองนะครับเนาะเฮาอ่าเลี้ยงหนูเฮาอยากเลี้ยงชีพได้นะครับเฮาต้องนะครับรู้นะครับความรู้มีความรู้การอ่าผสมพันธุ์หรือการขยายพันธุ์นะครับเนาะสมมุติเฮามีหนูอยู่สามเดือนสี่เดือนจังซี้นะครับเฮาอยากให้มันออกลูกจักโตจะไปขยายได้บ่จะไปเพิ่มแต่พันธุ์หนูแต่บ่ฮู้ว่าค่าอาหารค่าของเท่าใดนะครับเนาะเฮาก็จะบ่รู้กำไรนะครับเนาะเฮาก็สิจับต้นสายปลายเหตุบ่ถูกขายหนูไปขยายไปขายหนูไปขยายไปแต่นะครับเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาเอาทุนเฮาน่ะไปกำไรเฮาน่ะไปลงสักมากเกินไปนะครับเนาะแล้วมันจะบ่มีเงินหมุนนะครับบ่มีเงินหมุนก็คือบ่มีค่าอาหารนะครับเนาะมันสิไปบ่ได้นะครับคือความต้องการความต้องการคือหยังนะครับ สมมุตินะครับเฮามีสินค้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดนาเนี่ยความต้องการคือหยังความต้องการคือเฮานะครับต้องการกินข้าวมื้อละสามคาบนะครับต้องการที่จะไปขายข้าวให้พ่อค้านะครับเราต้องการที่ไปขายข้าวให้โรงสีอันนั้นคือความต้องการนะครับความต้องการในการเลี้ยงหนูคือกันนะครับเฮาเลี้ยงหนูออกมาเนี่ยสองเดือนสามเดือนเฮาจะไปขายให้พ่อค้าผู้ใดเฮาสิไปขายในชุมชนให้ผู้ใดนะครับเนาะเฮาสิไปขายตลาดนัดให้ผู้ใดนะครับความต้องการตรงนั้นเฮาต้องรู้นะครับเพราะยังจะขายพันธุ์เนี่ยเฮารู้ความต้องการของผู้ที่ซื้อพันธุ์เฮาบ่นะว่าเพิ่นอยากได้หนูใหญ่เพิ่นอยากได้หนูที่เติบโตเร็วเพิ่นอยากได้หนูที่ออกลูกเร็วนะครับเพิ่นอยากได้หนูที่ออกลูกดกอันนั้นคือความต้องการนะครับเนาะเฮาต้องเฮ็ดนะครับเนาะตามความต้องการของเพิ่นนะครับเนาะบ่แม่นว่าไปเฮ็ดตามความต้องการของเจ้าของ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับน้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับน้องมื้อนี้ผมกะสิมาเว้านะครับถึงเฮาเลี้ยงหนูแบบใดนะครับเนาะเฮาถึงสิสามารถเลี้ยงชีพได้นะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับเลี้ยงหนูนะครับกะเลี้ยงชีพได้บ้างนะครับกะเป็นภาระบ้างนะครับเนาะเฮาอาจจะเริ่มต้นผิดบ่นะครับเนาะเฮาก็ลองไต่ตองเบิ่งนะครับผมก็จะยกหัวข้อให้นะครับเนาะแล้วเฮาก็ลองไต่ตองเบิ่งเด้อนะครับเนาะหนึ่งนะครับก็คือสายพันธุ์นะครับเป็นหยังก็คือต้องยกถึงสายพันธุ์นะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบ่ว่าเป็นหยังนะครับเขาก็สิถามนะครับหาต้นกำเนิดนะครับหาสายพันธุ์ว่าเขาซื้อมานำไผนะครับเนาะอ่าถ้าซื้อมานำแถวบ้านนะครับเนาะก็บ่เป็นหยังนะครับซื้อมานำฟาร์มใหญ่ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะเขาก็ต้องบอกให้ฮู้ว่านะครับเป็นหนูพุกหนูแผงนี่แหละนะครับเนาะในลักษณะแบบนั้นเนาะแต่นะครับถ้าหลายๆคนซื้อมานะครับกับผู้ที่เพิ่นทำโด่งดังโด่งดังแบบใดนะครับก็คือหนูอ่าเป็นสายอ่าหนูใหญ่แน่สามเดือนโลสี่เดือนโลแน่เป็นหนูสายพันธุ์พัฒนาแน่นะครับอ่าผู้ที่เพิ่นซื้อไปต่อนะครับเนาะเพิ่นก็อ่าอยากได้สายพันธุ์นั้นนะครับเนาะแต่ความเป็นจริงนะครับเนาะก็คือนะครับเป็นหนูพุกหนูแผงนั่นแหละนะครับแต่มันแตกต่างกันทีนะครับวิธีการการจัดการนะครับการตลาดนะครับเนาะพอบางคนก็เลี้ยงนะครับหนูสายพันธุ์เพิ่นคือกันนั่นแหละแต่ว่านะครับวิธีการจัดการยังดีบ่พอนะครับน้ำน้ำหนักเลยบ่ได้นะครับเนาะโครงสร้างเลยบ่ได้นะครับเนาะเฮาก็ต้องนะครับ ให้ความรู้นะครับสำหรับผู้ที่จะเขามาซื้อพันธุ์ซื้อเนื้อกับเฮาได้นะครับว่าเฮาซื้อหนูมานำไผนะครับเนาะเป็นสายพันธุ์ผู้ใดนะครับอ้างอิงขนาดใดนะครับเนาะเพิ่นจังกล้าตัดสินใจนะครับเนาะถ้าบ่ฮู้สายพันธุ์บ่ฮู้อ่าแหล่งบ่ฮู้ต้นกำเนิดนะครับถ้าราคาบ่ถูกใจเพิ่นอาจได้ซื้อน้อยนะครับเนาะแต่ถ้าเพิ่นฮู้สายพันธุ์โอ้เป็นสายพันธุ์ของผู้นั้นตัวเป็นหนูยักษ์เป็นหนูพุกใหญ่เป็นหนูอ่านั่นก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ผู้มักนะครับแล้วแต่หลายๆท่านหลายๆคลิปเฮ็ดโปรโมทนะครับเนาะแต่ก็บอกไว้เสมอว่าย้ำไว้เสมอนะครับเนาะหนูนะครับในประเทศไทยมีแค่สองสายพันธุ์นะครับเนาะมีหนูพุกเล็กกับหนูพุกใหญ่หนูพุกเล็กนะครับเขาเจ้าบ่เลี้ยงกันนะครับกะมาเลี้ยงหนูพุกใหญ่แต่ว่าอยู่ที่ผู้ใดเลี้ยงหนูพุกใหญ่แล้วอาหารจะถึงนะครับการจัดการจะได้โครงสร้างมันสิได้เนาะสองนะครับเนาะเฮาอ่าเลี้ยงหนูเฮาอยากเลี้ยงชีพได้นะครับเฮาต้องนะครับฮู้นะครับความรู้มีความรู้การอ่าผสมพันธุ์หรือการขยายพันธุ์นะครับเนาะสมมุติเฮามีหนูอยู่สามเดือนสี่เดือนจังซี่นะครับเฮาอยากให้มันออกลูกจักโตนะครับในปีนึงนะครับเนาะเฮาอ่าอยากให้ออกลูกจักคอกนะครับเนาะเฮาต้องมีความรู้เหมือนกันเฮาต้องกำหนดได้นะครับเนาะอ่าเฮาก็ต้องมีค่าเฉลี่ยสมมุติว่าปีนึงนะครับหนูออกลูกทุกเดือนนะครับเนาะหนูบ่เป็นสัตว์ที่พักมดลูกนะครับเนาะ แต่นะครับเนาะแต่อยากให้สมบูรณ์จังซี่นะครับเนาะอยากให้นะครับการนะครับหนูออกมาโครงสร้างดีนะครับเขาอาจจะเอาที่อีกครึ่งนึงครึ่งนึงหรือประมาณหกคอกหรือประมาณแปดคอกก็แล้วแต่นะครับเนาะมันขึ้นอยู่กับการจัดการนะครับแต่ว่าเราต้องมีความรู้ก่อนว่าอาการขยายพันธุ์ของหนูเนี่ยก็คือ เขานะครับเป็นหนูนะครับเป็นสัตว์ที่บ่พักบำรุงนะครับเนาะตั้งแต่ผสมมือแรกนะครับเนาะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มื้อจังซี่นะครับเนาะเขาก็คลอดลูกแล้วนะครับบ่เกินเดือนนึงนะครับเนาะถ้าเกินเดือนนึงก็แสดงว่าเขาบ่สมยอมกันนะครับเนาะหรือนะครับหนูท้องนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มื้อแล้วเฮาเบิ่งแบบใดเฮาเบิ่งนมเฮาเบิ่งเป็นบ่นะครับหนูท้องบ่ท้องเฮาจัดการได้บ่นะครับเนาะเฮาต้องมีความรู้หม้องหันนะครับบ่แม่นเลี้ยงซื่อๆนะครับเนาะถ้าเฮาเลี้ยงซื่อๆนะครับเฮาก็สิบ่สามารถเลี้ยงชีพได้เพราะเฮาบ่สามารถตอบบ่คองได้ว่าเฮาเลี้ยงหนูไปปีนึงมันออกจากคอกนะครับอ่าออกจากคอกคอแล้วจากโตนะครับเพราะว่าเฮาบ่เฮาบ่มีความรู้หม้องหันนะครับเนาะเฮาก็เลยสิบ่ฮู้ว่าปีนึงเฮาสิได้กำไรเท่าใดปีนึงเฮาสิหนูสิออกลูกจักโตปีนึงเฮาสิได้ต้นทุนค่าอาหารเท่าใดนะครับเนาะก็เลยต้องนะครับไปหาความรู้หม้องหันแน่นะครับเนาะหาความรู้ว่าหนูนี่ล่ะเป็นสัตว์บ่พักมดลูกก็จริงแต่ว่าปีนึงเฮาสามารถอัตราการขยายพันธุ์นะครับในยี่สิบสี่มื้อนะครับเดือนนึงเนี่ยหลังจากเดือนนึงเขาออกลูกแล้วนะครับเขาใช้เวลาเลี้ยงลูกประมาณเดือนนึงนะครับประมาณนั้นนะครับโดยการเฉลี่ยเขาสิออกลูกในในใส่ระยะการผสมกับประมาณยี่สิบสี่มื้อคือกันหรือระยะประมาณเดือนนึงเอาง่ายๆว่าประมาณอ่าสามเดือนสองขอกจังซี่นะครับปัจที่นี่สิบสองเดือนนะครับมันอาจจะได้หกขอกบ่หรืออาจจะได้เจ็ดขอกนะครับเดือนละขอกเลยเพราะว่านะครับหนูถ้าเฮาผสมละครได้โตนะครับเนาะออกมาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับเนาะอ่ามันกะสินะครับอ่าตอบโจทย์นะครับเนาะหรือออกได้อัตราการขยายได้เร็วนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของอาหารนะครับขึ้นกับโรงเรือนเฮามันร้อนบ่นะครับตั้งแต่ห้าโตจนถึงสิบห้าโตเนี่ยอ่าเฮาจัดการได้บ่นะครับเนาะเฮามีความรู้หม้องการขยายพันธุ์หม้องหันบ่นะครับเนาะ แล้วนะครับเนาะการขยายพันธุ์นะครับมันออกมาห้าโตสิบโตออกมายี่สิบโตก็ซ้ำเฮามีหนูร้อย สองร้อยโตเนี่ยค่าอาหารต่อเดือนเฮาเท่าใดนะครับเนาะเมื่อเฮารู้ว่าค่าอาหารต่อเดือนเฮาเท่าใดเฮาก็สามารถนะครับคำนวณนะครับคิดได้นะครับเฮามีพ่อแม่พันธุ์จักโตนะครับหนูเดือนนึงเฮาสิออกจักโตค่าอาหารแต่ละเดือนเฮาสิใช้เท่าใดนะครับเนาะเฮาต้องคิดคำนวณบางหันออกนะครับสมมุติสิบสองเดือนเนี่ยใส่เดือนละร้อยจังซี่หรือใส่เดือนละพันนะครับสิบสองเดือนก็ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับถ้าใส่เดือนละร้อย สิบสองเดือนก็ หนึ่งพันสองร้อย นะครับเนาะเฮาต้องคิดคำนวณบางหันออกนะครับบ่แม่นจะไปขยายแต่บ่จะไปเพิ่มแต่พันหนูแต่บ่ฮู้ว่าค่าอาหารค่าของเท่าใดนะครับเนาะเฮาก็จะบ่รู้กำไรนะครับเนาะเฮาก็สิจับต้นสายปลายเหตุบ่ถูกขายหนูไปขยายไปขายหนูไปขยายไปแต่นะครับเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาเอาทุนเฮาน่ะไปกำไรเฮาน่ะไปลงสักมากเกินไปนะครับเนาะแล้วมันจะบ่มีเงินหมุนนะครับบ่มีเงินหมุนก็คือบ่มีค่าอาหารนะครับเนาะมันสิไปบ่ได้นะครับเนาะถ้าเจอฤดูกาลที่ราคาหนูมันต่ำนะครับเนาะเฮาสิชะงักนะครับเนาะเฮาสิขายหนูอ่าบ่ได้คือหมู่แล้วเฮาก็ต้องนะครับพยายามที่จะขายสินค้าออกนะครับพยายามที่จะขายราคาถูกเพราะหยังพอเฮาบ่ได้คำนวณบางหันไว้นะครับเนาะเลี้ยงหนูนะครับมันก็เลยเลี้ยงชีพบ่ได้เพราะหยังพอเฮาขยายเกินอัตราของมันนะครับอ่าคือเอากำไรนะครับเอาทุนไปขยายนะครับอ่าบ่เอากำไรเอาทุนมาสำรองไว้เพื่อจะเป็นค่าอาหารถ้าเฮาเลี้ยงบ่ได้ขายภายในสองเดือนสามเดือนมองหันนะครับเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาขาด การคิดคำนวณนะครับ ขาดความรู้นะครับเนาะสองนะครับเออ อ่าหนึ่งนะครับเนาะสายพันธุ์นะครับสองก็คือการขยายพันธุ์สามก็คือค่าอาหารสี่นะครับคือความต้องการ ความต้องการคือหยังนะครับ สมมุตินะครับเขามีสินค้าสมมุติว่าเขาเฮ็ดนาเนี่ยความต้องการคือหยังความต้องการคือเขานะครับต้องการกินข้าวมื้อละสามคาบนะครับต้องการที่จะไปขายข้าวให้พ่อค้านะครับเราต้องการที่ไปขายข้าวให้โรงสีอันนั้นคือความต้องการนะครับความต้องการในการเลี้ยงหนูคือกันนะครับเขาเลี้ยงหนูออกมาเนี่ยสองเดือนสามเดือนเขาจะไปขายให้พ่อค้าผู้ใดเขาสิไปขายในชุมชนให้ผู้ใดนะครับเนาะเขาจะไปขายตลาดนัดให้ผู้ใดนะครับความต้องการตรงนั้นเขาต้องรู้นะครับพ่อค้าเขาต้องการหนูสามขีดต้องการหนูแปดขีดต้องการหนูเจ็ดขีดนะครับเขาต้องรู้นะครับบ่แม่นว่าเลี้ยงนะครับบ่โดยฮู้อีหยังคือจังเฮ็ดนาเนี่ยบ่ฮู้ดอกสิไปขายให้ไผแต่ฮู้ว่าโรงสีมันอยู่หั่นบ่สามารถกำหนดราคาได้นะครับอันนั้นเฮาสิไปบ่ได้หนูคือกันนะครับเมื่อนะครับเฮาฮู้นะครับความต้องการความต้องการคือหยังสมมุติความต้องการในประเทศไทยหนูสิสามารถอ่าแพงนะครับหรือสามารถที่จะกินได้นะครับฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับความต้องการของคนมันจะหลายนะเฮาก็ต้องมีหนูช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวบ่ว่าจะเป็นพฤศจิกานะครับเริ่มตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงนั้นจะขายหนูในราคาที่แพงหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยหนูสดเฮ็ดแล้วสองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยอันนั้นคือความต้องการนะครับในช่วงนั้นแล้วก็ช่วงฤดูกาลนะครับช่วงอ่ามกรานะครับช่วงเมษาอันนั้นคือความต้องการของคนนะครับความต้องการต่อปีนะครับแต่นะครับเฮาสิฮู้ได้จังไดว่าคนในชุมชนนะครับอ่าเขามีความต้องการแบบใดเฮาก็ต้องไปถามเฮาก็ต้องสร้างตลาดเบิ่งนะครับคือจังมุสลิมนะครับเนาะเพิ่นบ่กินหมูนะครับเนาะเอาหมูไปขายเพิ่นเพิ่นว่าบ่แตะบ่ไก่นะครับในนั้นคือเพิ่นบ่ต้องการนะครับเนาะเฮาก็ต้องไปหากลุ่มที่เพิ่นต้องการคือบางคนเพิ่นบ่กินหนูเฮาไปขายเพิ่นนะครับเฮาไปหมูให้เพิ่นเพิ่นก็บ่ซื้อนะครับเนาะแต่นะครับเฮาไปโปรโมทให้ผู้ที่เพิ่นกินนะครับจังมุสลิมเพิ่นกินเนี่ยเนื้อวัวนะครับนะเฮาไปขายงัวให้เพิ่นเพิ่นก็กินอ่ามุสลิมเพิ่นขายเนื้อนะครับอ่าเฮาไปขายเพิ่นเพิ่นก็ซื้อนะครับเนาะในลักษณะแบบนั้นเฮาต้องรู้ความต้องการของนะครับคนในชุมชนเฮาก่อนนะครับเนาะอ่าเมื่อเฮาต้องการรู้นะครับความต้องการของในชุมชนเฮาก็ต้องการนะครับ จังนะครับขยับขยายไปนะครับเป็นนะครับความต้องการของนะครับคนในตำบลนะครับคนในอำเภอและคนในจังหวัดนะครับต่อไปนะครับจังจะขายพันธุ์เนี่ยเฮารู้ความต้องการของผู้ที่ซื้อพันธุ์เฮาบ่นะครับว่าเพิ่นอยากได้หนูใหญ่เพิ่นอยากได้หนูที่เติบโตเร็วเพิ่นอยากได้หนูที่ออกลูกเร็วนะครับเพิ่นอยากได้หนูที่ออกลูกดกอันนั้นคือความต้องการนะครับเนาะ เฮาต้องเฮ็ดนะครับเนาะตามความต้องการของเพิ่นนะครับเนาะบ่แม่นว่าไปเฮ็ดตามความต้องการของเจ้าของนะครับเนาะบ่แม่นเฮ็ดเอาต้องรู้กับของนะครับเนาะเพิ่นอยากไอ้หนูได้เติบโตเร็วเพราะว่าหยังกระดูกมันนุ่มเนื้อมันบ่แข็ง นะครับเนาะอ่านะครับเนาะในลักษณะแบบนั้นนะกินแล้วนะครับมันพลอยอันนั้นคือความต้องการของผู้ซื้อนะครับเนาะเฮาต้องเฮ็ดตามความต้องการนะครับบ่แม่นว่าเฮ็ดไปตามเฮาอยากเฮ็ดนะครับจังความต้องการของผู้ซื้อหลายๆของความต้องการของผู้ซื้อของพ่อค้าเพิ่นต้องการทีละร้อยโลนะครับเนาะเพิ่นต้องการทีละอ่ายี่สิบโลนะครับเนาะเพิ่นต้องการที่ขนาดเท่านั้นเท่านี้นะครับเนาะเฮาต้องเฮ็ดให้ตามโจทย์นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับเฮาอยากเฮ็ดให้ตามพ่อค้าที่มันซื้อหรืออยากเฮ็ดให้ตามความต้องการนะครับเฮาต้องถามเขาเจ้าก่อนนะครับบ่แม่นมีสินค้าแล้วจังไปหาตลาดนะครับเนาะเฮาต้องถามนะผู้บริโภคนะครับหรือผู้ต้องการก่อนว่า อยากให้พ่อค้าพ่อค้าต้องการที่จักโลเพิ่นต้องการที่จักขีดเพิ่นต้องการช่วงไหนต้องการฤดูหลายๆเพิ่นต้องการฤดูไหนนะครับหลายที่สุดนะครับอ่าฤดูเทศกาลบอกฤดูนี้ราคามันแพงนะครับเฮาต้องฮู้จากความต้องการนะครับเนาะถ้าเฮาบ่ฮู้จากความต้องการนะครับเฮาสิเลี้ยงหนูแล้วเฮาสิบ่สามารถเลี้ยงชีพได้เพราะว่าเฮาขยายนะครับเนาะเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาจะขายให้ไผเพราะเฮาบ่ฮู้ความต้องการของคนนะครับเฮาบ่ฮู้ความต้องการของผู้บริโภคนะครับเนาะในลักษณะแบบเนี้ยนะครับมีความรู้เรื่องขยายพันธุ์นะครับเนาะแต่เฮายังบ่ฮู้ความต้องการว่าเฮาจะขายให้ไผมันก็ไปบ่ได้นะครับเนาะเฮาต้องเข้าใจหลักการนี้นะครับเนาะแล้วการนะครับการขายนะครับแล้วการขายเป็นอย่างคือนะครับเฮาต้องมีการขายเฮามีความต้องการนะครับเฮาต้องมีการขายเฮามีสินค้านะครับสมมุตินะครับเฮามีข้าวเปลือกเนี่ยนะครับเฮาจะขายข้าวเปลือกเนี่ยเฮาจะไปขายให้ไผนะครับเนาะเฮาการขายเฮาต้องฮู้ว่าขายข้าวเปลือกต้องไปขายให้โรงสีขายข้าวเปลือกต้องขายให้พ่อค้าที่เพิ่นมาหาเร่ซื้อขายของห้างนี่ต้องไปขายอยู่หม่องเพิ่นรับซื้อของห้างอันน่ะอันนั้นคือการขายนะครับเนาะเฮาอยากขายหนูเนี่ยเฮาต้องไปขายผู้ที่เพิ่นกินผู้เพิ่นอ่าบ่ตีบ่ตีแบบใดนะครับคือผู้ผู้ที่มีกำลังซื้อนะครับอ่าสมมุติว่านะผมหาเงินได้นะครับมื้อละสามร้อยนะนะครับผมบ่มีกำลังซื้อนะครับแล้วมีคนไปขายให้นะครับเอาก็มื้อมื้อนึงผมหาได้มื้อละสามร้อยนะครับหนูโลละร้อยห้าสิบบาทโลละสองร้อยอ่ามื้อนึงค่าแรงมันก็ไปหมดนะครับบัดที่นี่ผมต้องใส่ใจนะครับสามคาบนะครับอ่าอันนั้นก็คือการขายนะครับมันก็บ่ตอบโจทย์ถ้าเราไปขายให้ผู้มีรายได้น้อยแต่นะครับมันอาจจะมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะในลักษณะแบบนั้นที่เราไปขายเราต้องไปขายให้ผู้ที่อ่าตลาดนัดชุมชนที่มีกำลังจับจ่ายใช้สอยนะครับเนาะการขายเราต้องตอบโจทย์เราต้องไปขายให้ผู้พ่อค้านะครับ ผู้นะครับเพิ่นเอาไปในพื้นที่เพิ่นเอาไปในชุมชนเพิ่นแล้วเพิ่นสามารถนะครับซื้อร้อยห้าสิบเพิ่นไปขายสองร้อยได้ไปขายสองร้อยห้าสิบได้นะครับแปรรูปนะครับหาให้เป็นหนูชำแหละให้เป็นหนูเนื้อให้เป็นหนูอบโอ่งนะครับเนาะการขายเขาต้องฮู้นะครับเนาะบ่แม่นเรื่องนะครับเลี้ยงไปบ่ฮู้ว่าจะไปขายให้ไผเลี้ยงแล้วแต่ผู้ที่มาซื้อเลี้ยงแล้วแต่มันสิใหญ่บ่ใหญ่นะครับนั่นแบบนั้นจะบ่ได้บ่สามารถเลี้ยงชีพได้เด้อนะครับเนาะก็ฝากไว้นะครับอ่าเฮาต้องฮู้ว่าเฮา อ่าการขายเฮานี่ต้องไปขายให้ผู้ใดเลี้ยงหนูออกมานะครับเฮามีหนูสองร้อยตัวนะครับอีกสามเดือนอีกสองอาทิตย์เนี่ยเฮาจะไปขายให้ไผก็ต้องฮู้บ่แม่นว่าเลี้ยงหนูมื้อเนี่ยมีสามร้อยตัวอยากจะขายเนี่ยโทรไปนะครับเพิ่นนัดมื้อนั้นมื้อนี้เพิ่นนัดสองเดือนสามเดือนนะอันนั้นก็คือเฮาบ่ได้วางแผนในการขายนะครับมันก็ไปบ่ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึงการขายนะครับเฮาต้องฮู้ช่วงฤดูกาลที่คนนะครับช่วงฤดูกาลที่คนต้องการซื้อหนูต้องการให้กินหนูเป็นปริมาณมากอ่าจังแบบใดจังสมมุติว่านะครับอ่าช่วงเนี่ยนะครับการขายของอ่าโรคระบาดเนี่ยออกมาเนี่ยเพิ่นบ่กินกุ้งบ่กินหมึกบ่กินอาหารทะเลนะครับเพิ่นมาบริโภคปลามาบริโภคเห็ดมาบริโภคหน่อไม้มาบริโภคหนูนะครับการขายเฮาต้องไปเฮ็ดตลาดหม้องหั้นนะครับเนาะอ่าบ่แม่นช่วงที่ว่าหน้าฝนจังซี้คนมากินหนูนะครับเนาะหรือบริโภคหนูหน่อยเพราะคนบ่รู้จักนะครับมันบ่แม่นว่าเขาบ่กินนะครับเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นในอ่าพื้นที่นะครับหนูในช่วงหน้าฝนเนี่ยถ้าเป็นหนูดักหรือหนูอ่าตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาเนี่ยมันฉิวมันกุยนะครับกินมันฉุนจังซี้อ่าแต่ว่าหนูเลี้ยงเนี่ยมันมันนะครับมันบ่ขุยอ่ามันบ่ขิวนะครับเนาะมันบ่กุยมันบ่เหม็นนะครับมันบ่มันบ่กุยนะครับมันบ่หืนนะครับเนาะในลักษณะแบบเนี้ยนะครับการขายเฮาก็ต้องเฮ็ดให้ฮู้นะครับเนาะบ่นั้นเฮาก็สิขายบ่ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึงนะครับอยากจะขายมื้อเนี่ยนะครับเนาะอาทิตย์หน้าอ่า อยากจะขายมื้อเนี่ยมื้อนี้โทรไปหาเพิ่นนะครับมันบ่ได้นะครับเนาะเฮาต้องโทรล่วงหน้าเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์หรือโทรเป็นเดือนนะครับเนาะเฮาต้องฮู้ว่าเฮาจะขายพ่อค้าเพิ่นต้องการตัวละหกขีดหมดร้อยตัวตัวละหกขีดหมดสองร้อยตัวนะครับเนาะเฮาต้องเฮ็ดให้นะครับเนาะเฮาต้องผลิตให้นะครับการขายเฮาต้องสอดคล้องนะครับบ่แม่นว่าผลิตสินค้าออกมาแล้วนะครับอ่าหนูนะครับบ่ตามความต้องการของเขาการขายเฮาก็บ่ตอบโจทย์นะครับเนาะเฮาก็ขายหนูบ่สามารถเลี้ยงชีพได้นะครับเนาะเป็นหยังเพราะว่าเฮามีหนูตั้งแต่สามขีดฮอดแปดขีดเพิ่นต้องการตัวละหกขีดนะครับเนาะการขายเฮาก็ต้องเฮ็ดให้สอดคล้องกับผู้ซื้อสอดคล้องกับพ่อค้านะครับเนาะเฮาก็ต้องเข้าใจนะครับเนาะแล้วก็สิ่งสุดท้ายคือการตลาดการตลาดคือหยังนะครับเฮามีสินค้านะสมมุติว่าเฮาเฮ็ดนาเฮาอยากขายเขาเนี่ยนะครับเฮาอยากเฮ็ดจังใดเฮาคนจังสิเข้ามาซื้อนะครับเนาะคนอยากเข้ามาซื้อเฮาอยากขายให้พ่อค้าคนกลางเฮาอยากขายให้โรงสีนะครับเนาะเฮาก็ต้องไปบอกเพิ่นเฮาก็ต้องมีออนไลน์นะครับเฮาก็ต้องบอกปากต่อปากนะครับเนาะการขายที่ดีคือการขายแบบส่งต่อแบบปากต่อปากนะครับเฮามีคุณภาพไว้เฮาสร้างคุณภาพของเฮาไว้เฮาเลี้ยงหนูเฮากำหนดเลยนะครับเนาะอ่าถ้าจะเฮ็ดเป็นพันนะครับถ้าการตลาดเป็นพันอ่าเดือนละสามขีดเดือนละสองขีดเฮาก็ต้องตั้งเป้าของเฮาถ้าบ่ได้เดือนละสองขีดก็เอาไปเป็นเนื้อนะครับเนาะเมื่อเอาไปเป็นเนื้อนะพ่อค้าต้องการที่หกขีดเพิ่นบ่ได้กำหนดว่าอายุเท่าใดนะครับแต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดตั้งแต่สี่ขีดจนหกขีดหรือเฮาเฮ็ดตั้งแต่หกขีดฮอดแปดขีดนะครับ เฮาต้องมีการตลาดบางหันบ่แม่นว่าเลี้ยงหนูตั้งแต่สองขีดฮอดแปดขีดการตลาดมันก็บ่สอดคล้องนะครับเนาะคุณภาพมันบ่มีนะครับเนาะถ้าเฮาเข้าใจนะครับทั้งหกข้อที่ผมพูดมานะครับก็คือการนะครับ สายพันธุ์นะครับเนาะการขยายพันธุ์นะครับเนาะค่าอาหารแล้วก็ความต้องการนะครับแล้วก็การขายของเฮาแล้วก็สุดท้ายคือการตลาดถ้าเฮาฮู้นะครับทั้งหกข้อเนี่ยนะครับเฮาจัดการของเฮาได้นะครับเฮามีความรู้ที่จะไปบอกต่อได้นะครับเนาะผู้ใดมาซื้อพันธุ์ของเฮานะครับถ้าอยากเลี้ยงหนูนะครับแล้วก็สามารถเลี้ยงชีพได้คือเฮาถ้าเฮาบอกหกข้อนะครับเนาะที่ผมนะครับยกขึ้นมานะครับอ่าต่อไปเนี่ยนะครับให้นะครับให้ผู้นะครับลูกค้าเฮาได้หรือว่าให้อ่าผู้ที่เพิ่นมาซื้อหนูเนื้อหนูพันธุ์กระซามนะครับให้เขาให้เพิ่นได้นะครับเฮาก็สิไปได้นะครับเฮาก็สามารถเลี้ยงชีพได้นะครับเนาะเพราะว่าเป็นหยังที่เฮาหัวหนูแพงราคาใดนะครับเนาะเฮากับผลิตช่วงนั้นให้มันหลายนะครับเฮาหัวหนูมันถึงช่วงใดนะครับเฮาก็ลดนะครับอัตราการผลิตลงมาลดอัตราการขยายลงมานะครับเนาะถ้าเฮาบ่มีเงินถ้าเฮาบ่มีทุนแต่นะครับเนาะถ้าเฮามีทุนอยู่แล้วเฮาก็ฮู้ว่านะครับเนาะหนูมันแพงช่วงฤดูกาลนะครับหนูมันแพงช่วงนะครับพฤศจิกาธันวานะครับเนาะหรือเมษานะครับเฮาก็ต้องฟ้าวขยายช่วงนั้นนะครับสมมุติช่วงเนี้ยนะครับเดือน อ่ากรกฎานะครับเนาะอย่าไปขายอ่า ธันวาเฮาก็เลี้ยงนะครับเฮาต้องคำนวณได้ว่าหนูเฮากว่าสิเลี้ยงสิได้ขายนะแต่ละฟาร์มนะครับเลี้ยงเมื่อกันบางคนเลี้ยงสองเดือนบางคนเลี้ยงสามเดือนบางคนเลี้ยงสี่เดือนนะครับเนาะหนูเนื้อนะครับเนาะอย่าไปเลี้ยงเกินสี่เดือนเด้อนะครับเนาะไปหยังนะครับกำไรมันจะน้อยถ้าเลี้ยงสามเดือนได้ขายนะครับมันก็ดีเลี้ยงสองเดือนได้ขายมันก็ดีเอ้าบางคนเอาถ้าเลี้ยงสองเดือนสามเดือนได้ขายมันก็ต้องใส่อาหารที่โปรตีนสูงนะครับเนาะมันต้องใส่อาหารที่นะครับให้หลายแบบผิดปกติบ่นะครับเนาะเฮาก็ต้องรู้วิธีการลดต้นทุนสมมุติว่าเฮาใส่อาหารโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอบละห้าร้อยสอบละแปดร้อยนะครับเนาะแต่นะครับเนาะเฮาบ่อยากให้มีต้นทุนต่อมื้ออาจจะมื้อละห้าสิบบาทมื้อละร้อยนะครับเฮาไม่ยังไปเสริมบ่มีหญ้าที่ว่าปลูกให้นะเพราะตะน้ำที่ว่าต้นทุนบ่สูงมีข้าวโพดที่เฮาปลูกให้นะครับเนาะต้นทุนบ่สูงมีข้าวเปลือกที่เฮาปลูกให้ต้นทุนบ่สูงมีมันที่เฮาปลูกให้ต้นทุนบ่สูงเอาไปให้ต่อมื้อนะครับสามมื้อให้เที่ยอาทิตย์นึงให้เที่ยเพื่อจะลดต้นทุนต่อมื้อนะครับเนาะในลักษณะแบบนั้นเฮาก็ต้องวางแผนนะครับเนาะถ้าบ่เข้าใจนะครับเนาะถ้าวางแผนบ่ได้นะครับเนาะกะคอมเมนต์มานะครับผมจะเฮ็ดคลิปตอบให้หรือโทรมานะครับเนาะอ่าผมก็จะเฮ็ดคลิปตอบให้นะครับเนาะอยากจะไปนำกันใดอยากให้ประคองกันไปนะครับเนาะอ่าบ่แม่นเลิกเลี้ยงเพราะว่าบ่มีความรู้นะครับบ่แม่นเลิกเลี้ยงเพราะว่านะครับภาวะเศรษฐกิจนะครับเนาะบ่แม่นเลิกเลี้ยงเพราะว่านะครับบอกว่าบ่มีเวลาแต่ที่แท้จริงนะครับเฮาบ่มีความรู้นะครับเนาะเฮาเฮ็ดตามเพิ่นนะครับเนาะในลักษณะแบบนี้เนาะก็ฝากไว้ไปพิจารณาเบิ่งนะครับว่าหกข้อที่ผมพูดเข้ามาเนี่ยนะครับเนาะเฮาเฮ็ดได้จักข้อแล้วนะครับเนาะอันไหนที่มันดีนะครับเนาะเฮาก็เก็บมันไว้นะครับเนาะเฮาก็เอาลองไปปรับใส่เบิ่งเด้อนะครับเนาะแต่อันไหนที่มันบ่ดีนะครับเนาะ เฮาก็ถิ่มมันไปนะครับเนาะเฮาก็เอาแต่สิ่งดีๆเอาไปปรับใส่เบิ่งนะครับเนาะอ่าสุดท้ายนี้ครับผมสำหรับผู้ใดที่ติดต่อผมนะครับเนาะหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะผมก็แนะนำให้เป็นช่วงบ่ายพอบางเทียผมเดินทางต่างจังหวัดนะครับบ่ายสามนะครับผมออกจากบ้านแล้วเรือเที่ยงออกจากบ้านแล้วบางเทียตีสี่ตีห้านะครับยังบ่ทันได้นอนเพราะว่าเดินทางหลายร้อยโลเนาะบางเทียก็บ่ได้รับสายช่วงเช้านะครับเนาะช่วงเช้าบ่ได้รับสายช่วงบ่ายผมจึงสิโทรกลับนะครับเนาะผู้ใดอ่าโทรหาผมบ่ติดนะครับก็คือผมพักผ่อนนะครับในช่วงเช้านะครับเนาะเพราะว่าชีวิตผมอยู่หลังพวงมาลัยนะครับเนาะแต่กี้มันก็อยู่ของหนูอยู่อยู่ฟาร์มอยู่แต่ว่านะครับเนาะเมื่อนะครับการขายมันดีนะครับภาวะเศรษฐกิจมันตอบโจทย์นะครับเนาะชีวิตผมก็เลยผันตัวไปอยู่หลังพวงมาลัยเนาะอ่าก็ต้องเข้าใจนะครับเนาะบางทีนะครับยามมื้อเช้าผมก็บ่สามารถรับสายได้เพราะว่าเดินทางไกลนะครับเนาะเดินทางต่างจังหวัดเนาะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับเนาะอ่าฝากคอมเมนต์บอกกันแน่ว่าสงสัยอีหยังหรือว่าติดขัดปัญหาหยังนะครับผมก็สิมาทำคลิปตอบให้นะครับเนาะก็ฝากติดตามครับผมเนาะฝากกดใส่กดแลนะครับเนาะอ่ากดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะกด ซับสไครบ์ นะครับเนาะลิ้นพันกันแล้วนะครับเนาะอ่าเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ครับผมอ่าหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะกะสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกะสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สี่แปด
สี่หมื่นแปดพันนะครับเนาะอ่าสี่หมื่นแปดพันนับก่อนเนาะครับเนาะนับก่อนเด้อสามสามหมื่นสี่หนึ่งสี่ขึ้นแต่ว่าพุ่นอ่ะสี่ห้าพันเออสี่ห้าหมื่นพุ่นอ่ะ
ขึ้น ซื้อขึ้นกลับอยู่
สื่อขึ้นกลับแม่พันไปเข้าเดียวหนึ่งไหม
จักเดือนละเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่เลย
เพิ่นว่าเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนแต่
ดีบ่ดีบ่
อันนี้
ดีบ่ขึ้นบ่
ดีครับผู้เลี้ยงขึ้นคือขึ้น
ขึ้นนะ
ก็คือผมซื้อหนูได้หลายกำไรผมก็หลายผู้เลี้ยงได้หนูหลายกำไรก็มีจังซี่นะครับ
แมน อืมอืมยังยังเอาไปบ่หมดอีกนะ
ผม เรียกว่าไปว่าเหมือนอีกแย่ใจอยู่ครับเนี่ยเอาไปว่าเหมือน
แต่ก่อนจะ
ครับกาบางจะอยู่ประมาณสักสองกงมั้งครับกงหนึ่งกงผมเหมือนพอดีไง
อืม
โกงหมดพอดีเลย
สะ สามกงผมสามสิบกงก็อยู่ประมาณสี่ร้อยก็โตสี่ร้อยไปห้าร้อยโต
อ่ะแล้วก็กงกันอยู่นั่นสองกงบ่เห็นแล้ว
มันใส่กันบ่ได้ไงครับ
โอ้
มันใส่ผมก็คือใส่มาพอดีมันถือว่าโตล้มย้ำเรียน
บ่มันบ่ได้พี่กัน
แมนแมนแมน
ลำบากโอเค
สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยคิดตรงกันนี่เนาะ ทายไปบ่ครับทายไปแน่ทายไปไปคิดไม่แน่บันฮอดบ้านจะได้คิดฮอดผมว่าไม่คิดว่าถึงตัวนี้ว่าได้โทรหาเนี่ยนะ
เคยเคยท่วงบ่
แมนทายไปว่าได้โทรหาผมเนี่ยว่าคิดว่าถึงตัวนี้
บ่แจ้ง
โทรหาให้เราไอ้โทรบอกเลยต้องเราต้องโทรหาไง
พอได้บอกเพิ่นว่าเอาขายหนู
เป็นหลักฐานบ่
แมนเอาเบี้ยมาเบื้องเนี่ยขายหนูวันแรกเนี่ยจะมาสองหมื่นซื้อมาหมื่นกว่าบาทนึงแต่ว่าเนี่ยตัวแต่ว่าลงทุนเหมือนหลายกว่านั้นนี่แหละ
จักใดอิหยัง
นับเบิ้งเนาะครับเนาะนับเบิ้งก่อนเนาะอันนี้ครับนับเบิ้งก่อนเด้อ
จักใดอิหยัง
เอาเลยมามานี่
นับเอา
นับเบิ้งเด้อ
นี่เจ้าของจะมาเนี่ย
โอ้ยผมก็มักแต่บอกนับเงินมานับนี่ไหมแต่ว่ายังเอาเอาบ่คือเอา
เอา
เอาอันนี้ทอนผมสามร้อยนะครับเด้อ
มีเงินผ่อนบ่ได้ให้ผ่อนเลย
โอ้ผมมีเงินทอนมาบ่ไปยังสั่นสองหมื่นหมื่นเพิ่นกันเลยสั่น
ให้ทอดให้หยังให้ไปเลยก็แล้ว
โอ้ยลดลดลงพ่อแม่ก็ได้ลดเดี๋ยวผมไปจักสองร้อยก็ได้ครับผมมาไกลเนาะ
โอ้ ย
อันนี้ทอนสามร้อยนะครับเนาะ
ไปยังไง
ครับผมเนาะครับถูกต้องกันเนาะวันนี้เอาคงขึ้นได้บัดนี้ <laughs> พ่อได้ดีใจนะโอ้ยขายหนูเผือกงวดละสองหมื่นพุ่นนะไม่ว่าได้ซะหน่อยคนลือคนซาได้ซะหน่อยครับ
ลงทุนอะไรก็สร้างมันเนาะ
นับเบิ่งครับพ่อสิบบ่ เพราะว่าผมดึงอันใดออกบุบ่หัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าแสดงว่าอันนี้
แปดครบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเนาะเห็นบ่
เนี่ยได้ทัน
ไล่เบิ่งดูครับบ่บ่มันหัวได้เจ็ดหนึ่งจะเฝ้าไป
ฮะ
ไล่เบิ่ง
อ๋อแม่นบ่หนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
สี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เออนั่น
สิบแปด
เอาครับ
หกร้อยโอเค
เอาครับเนาะ
บ่ต้องทอน
ก็ต้องทอนเนาะ
เออ
ผมคงเลย กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม